ถ้าสมมุติ background ของล่ามอยากให้สีอะไรถึงจะเหมาะสมนะครับดีที่สุดเนี่ยผมคิดว่าสีเทาครับ สีเทาหรือสีน้ำเงินเข้มหรือสีเทาเข้มครับ อ่าแล้วก็ใช้ไฟเนี่ยในการช่วย แต่ถ้าใช้สีสว่างมากๆเนี่ยมันจะรู้สึกปวดตาสำหรับคนหูหนวกครับเพราะว่า background ข้างหลังเนี่ยที่สะท้อนมาเนี่ยมันทำให้แสบตาเพราะว่าชุดที่ล่ามใส่เนี่ยบางทีก็แบบ มีสีสันที่นี่อยู่แล้วแล้วก็ชุดของล่ามเนี่ยไม่ควรที่จะเป็นลวดลายลายทางต่างๆติดดอกไม้ติดเครื่องประดับเนี้ยไม่ควรควรจะเป็นสีเรียบๆเพราะว่าคนหูหนวกอะดูแล้วจะรู้สึกสบายตาแล้วก็จอต้องมีขนาดที่ มีมาตรฐานที่ชัดเจนก็ประมาณเนี้ยครับขอบกางเกงอ่าได้ขอบกางเกงหรือตรง หรือตรงเอวแล้วก็ความสูงเนี่ยก็ เลยหัวไปอ่าถ้าเกิดจอที่แคบเกินไปอ่ะก็ไม่ไม่เหมาะสมเพราะว่าจะขยับ ขยับตัวค่อนข้างลำบาก